วันนี้เราก็จะมาต่อกันกันกบบทที่14ของหนังสือมินนาโนในฮงโกกันครับวันนี้จะเก็บคำศัพท์ที่เหลือให้หมดเลยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการให้เจแปนิสรายการที่ใจคุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันจิโร่เช่นเคยครับวันนี้ขอออกตัวก่อนเลยว่าขออภัยด้วยครับที่ผ่านมาเสียงเบามากแล้วไม่รู้ตัววันนี้เพิ่งมีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาบอกว่าวิดีโอของแอดมินเนี่ย เสียงเบาทุกคลิปเลยครับก็ไปลองฟังดูเบาจริงครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยผมเวลาอัดเสียงก็จะอัดค,ค่อนข้างใกล้ใหม่มากครับแต่ว่าช่วงนี้เริ่มไกลขึ้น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 ก็เลยเบาลงแบบนี้วันนี้จะพยายามพูดใกล้ๆใหม่เสียงจะได้ดังฟังชัดเหมือนเดิมครับเอาละครับเรามาเริ่มดูจากคำศัพท์แต่ละคำในวันนี้กันเริ่มจากคำว่า เด้งกิเด้งกิแปลว่าไฟฟ้าหรือว่าแสงไฟครับเด้งกิเนี่ยมักจะใช้แปลว,ว่าแบบค่าไฟก็ได้ไฟฟ้าอะไรอย่างนี้หรือว่าเวลาเขียนในโฆษณาว่าค่าน้ําค่าไฟค่าแก๊สก็ใช้คําว่าเด้งกินี่แหละก็ใช้บ่อยครับหรือว่าเวลาเรียนวิศวะไฟฟ้าก็คํานี้ครับเด้งกิโคกั๊กประมาณนี้แล้วคําต่อมาคํานี้ ถ้าใครไม่มีใช้ที่ไทยนี้คงร้อนมากแน่ๆคือแอร์กงแอร์กงแอร์กงก็เป็นคำที่ย่อมาจากคำเต็มก็คือแอร์คอนดิชันแอร์คอนดิชันก็คือเครื่องปรับอากาศนั่เองครับหรือว่าแอร์บ้านเรานี่แหละที่ญี่ปุ่นเนี่ยในฤด,ดูร้อนเขาจะร้อนมากจนถึงขั้นว่าถ้าไม่ใช้แอร์เนี่ยถึงกับเป็นโรครมเหตุร้อนแล้วก็เสียชีวิตได้เลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าที่ไทยร้อนมา้เกินไปก็เปิดแอร์บ้างก็ได้ครับแต่ถ้าเปิดเยอะเกินก็เปลืองไฟเนาะต่อมาเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาเดินทางต่างประเทศครับแต่ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ผมก็ไม่ได้ใช้มาเป็นหลายปีแล้วครับนั่นก็คือพาสปอร์ตพาสปอร์ตก็คือหนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตนั่นเองครับต่อมาก็จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับพาสปอร์ตได้แก่นามา นามก็คือชื่อครับนามัเนี่ยมักจะใช้เวลาให้กรอกเอกสารว่าชื่ออะไรอย่างนี้แต่พอถ้าใครได้มาอยู่ญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่าไม่เห็นมีคําว่านามัเลยมาถึงก็เซเมแบบจริงๆก็เป็นคันจิด้วยก็อ่านไม่ค่อยออก,แ,กแรกๆผมก็จะงงๆว่าเอ๊ะอันไหนชื่ออันไหนนามสกุลน,นะเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาเอานามสกุลมาก่อนแล้วก็ค่อยตามด้วยชื่อใช่ไหมครับอย่างชื่อผมเนี่ยมันยาวๆมาโนไมสันติภาพกับสิวัตร มโนไม่ mai, สันดิภาพเวลาเขียนก็ยาวจังเลยแล้วก็บางทีก็จะกลบที่เขียนชื่อไปเสียมิดเลยครับอันนี้ก็เป็นปัญหาของคนไทยที่นามสกุลยาวแล้วมาอยู่ญี่ปุ่นที่ทุกคนนามสกุลสั้นก็จะมีที่เขียนนามสกุลสั้นๆแล้วก็จะเขียนชื่อเราไม่ค่อยครบกันครับคำต่อมาจูโชจูโชแปลว,ว่าที่อยู่ครับเมื่อวานเราเรียนไปแล้วว่าจูโชอโอเชรุ จูโชอโอเซรุบอกที่อยู่อย่างนี้ต่อมาอันนี้มทีทุกที่เวลาเราขึ้นมาจากสถานีรถไฟในโตเกียวเลยครับนั่นก็คือจิซึจิซึก็คือแผนที่ครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาออกจากสถานีรถไฟปุ๊บก็จะมีแผนที่ว่าบริเวณนี้มีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างแล้วเราอยู่ตรงไหนของแผนที่ผมชอบอย่างหนึ่งแผนที่ของญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนเป็น Google Map เลยครับคือเขาจะวนทิศท,ทางให้เรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องมานั่งกะทิศอยู่ว่าเอ๊ะตอนนี้เราต้องดูแผนที่ด้วยมุมไหนต้องเอียงคอประมาณไหนถึงจะตรงอันนี้ไม่ต้องแผนที่ที่ป่นคือเราหันหน้าเข้าแผนที่ตรงไหนรงนั้นคือทิศท,ที่แผนที่เขาแสดงให้เราเห็นอยู่ครับถึงเดี๋ยวนี้ก็จะใช้ Google Map กันหมดแล้วแต่เนื่องจากผมใช้มือถือเก่าแล้วมันช้ามันก็จะเปิดแผนที่ช้ามากดูแผนที่พวกนี้เร็วกว่าครับ ต่อมาเป็นเครื่องปรุงต่างๆครับชิโยซิโยก็คือเกลือแล้วก็ซาโตซาโตน้ำตานะครับต่อมามงไดมงไดแปลว,ว่าโจทย์หรือคำถามในข้อสอบแปลว,ว่าปัญหาก็ได้หรือว่าเรื่องยุ่งยากก็ได้ครับ แล้วแต่ว่าบริบทนั้นใช้กับอะไรถ้าอย่างใช้ในแปลว่าโจทย์หรือว่าคำถามในข้อสอบเนี่ยก็จะเขียนเป็นมองได้แล้วก็เขียนอะไรตามก็ว่าไปอันนี้ถ้าใครสอบ JLPT เนี่ยก็จะเจอคำนี้ในพาร์ทการฟังแน่นอนครับต่อมาตรงข้ามกับมองใดคคำถามก็คือโคไตโคไตแปลว,ว่าคำตอบครับโคไต้คำนี้เนี่ยมาจากคำว่า โ o t a ใต u หรือโค u ใหรือที่แปลว่าตอบคําถามนั่นเองครับต่อมาคําว่า y o m i กาตะโยมิกาตะแปลว่าวิธีอ่านครับโยมิกาตะเนี่ยมาจากคําว่าโยมิมัสแล้วก็ตัดมัสทิ้งเติมกาตะที่แปลว่าพิวิธีก็เลกลายเป็นโยมิกาตะวิธีอ่านนะครับแล้วคําว่ากาตะเนี่ยถ้เราอยากจะบอกว่าเป็นวิธีอะไรก็เอาคํากริยารูปมัส ตัดมั t ทิ้งแล้วก็เติมกะตะก็จะกลายเป็นวิธีทำสิ่งต่างๆซึ่งเดี๋ยวเราน่าจะได้เจอกันใน,ในพาร์ทวยากรณน,นะครับต่อมาเป็นคำบอกทิศทางต่างๆครับที่เมื่อวานเราได้เรียนบทสนทนาเกี่ยวกับการนั่งรถแท็กซี่ทีนี้ถ้าเราจะบอกว่าตรงไปช้าๆหน่อยทันทีเรื่องนี้มัส m กะมัเแปลว่าตรงไปเลย ตรงไปใช้กับนิสัยคนก็ได้เป็นคนที่ตรงไปตรงมามาซึเงโนโิโตอย่างนี้ต่อมาครับยุกุริยุก,กุริแปลว่าช้าๆค่อยๆหรือว่าถ้าใช้กับการพักผ่อนก็แปลว่าตามสบายอย่างเช่นยุก,กุริสเตกุระไซยุกุริสเตกุระไซอันนี้เวลาเพื่อน ให้เราไปที่บ้านแล้วเขาบอกว่ายึกกิ์เตกระไซก็คือทําตัวตามสบายนะพักผ่อนตามอัธยาศัยเลยนะประมาณนี้หรือถ้าอย่างในเกมที่ผมเล่นเนี่ยผมชอบเล่นเกมบอลวอชช่วงนี้พยายามไม่เล่นอยู่เดี๋ยวนอนไม่หลับยึกกิยึกกิเวลาเขาบุกแล้วแล้วเขาปราบศัตรูได้หมดแล้วก็ให้เพื่อนแบบบอกว่าชา้ชาๆหน่อยชา้ชาๆหน่อยให้มารวมตัวกันก็คือยึกกิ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  แต่ถ้าพูดยุกริยุกริมันก็จะแบบไม่เห็นช้าเลยปกติเขาจะพูดด้วยสปีดที่มันช้าลงก็้อย่างเช่นยุกริยุกริอย่างนี้ก็จะแบบอ้าช้าลงหน่อยช้าลงหน่อยต่อมาเสื้อึ่เส้อึแปลว,ว่าทันทีครับอันนี้ก็ใช้บ่อยครับอย่างเช่นซึื้อึ่สก๊อมาเดะอย่างนี้คืออยู่ตรงหน้านั้นเลยหบับหันหน้าไปก็เจอเลยหรือถ้าใช้กับ การทำงานอย่างเช่นมีคนหน้ามาสั่งงานปุ๊บแล้วเราบอกว่าซึ่งคือยาดิมัสซึ่งหรือยาดิมัสเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวนี้เลยครับประมาณนี้แต่ว่าแนะนำว่าอย่าเยสมากเกินไปเดี๋ยวงานจะล้นมือเราทำไม่ทันนะครับต่อมาคำว่ามาตะมาตะแปลว่าจะมาใหม่แปลว่าใหม่อีกครั้งประมาณนี้หรือว่าอีกครั้งอันนี้เราได้ฟังอยู่ในทุกเอพิโซดเลยผมจะพูดว่ามาตะไอมาโช มาตะไอมาโชก็คือเจอกันอีกครั้งหรือว่าเจอกันใหม่นะมาตะในที่นี้คือคําว่าใหม่หรืออีกครั้งในที่นี้นั่นเองครับนอกจากใช้กับมาตะไอมาโชอย่างนี้ใช้กับร้านอาหารเวลาเราไปกินแล้วว่าโอ๊ยอร่อยจังเลยเดี๋ยวมาอีกนะมาตะคิมัสมาตะคิมัสอย่างนี้ก็ใช้ได้ครับต่อมาคําว่าอัตโตเดอัตโตเดแปลว่าที่หลังภายหลัง เวลามีใครมาบอกให้เราทำงานด่วนเดี๋ยวนี้เลยแล้วตอนนี้งานล้นมือไม่ไหวแล้วปฏิเสธไปว่าอัตโตเดอัตโตเดแต่ฮัตอัโตเดเฉยๆมันจะดูห้วนไปมากๆเลยก็อาจจะต้องถามขออนุญ,ญาตนิดนึงซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเรียนกันในบทนี้แต่ให้รู้ไว้ก่อนว่าเวลาพูดอย่างนี้ให้พูดว่าอัตโตเดอีเดสก้าอัตโตเดอีเดสก้ที่หลังได้ไหมครับประมาณนี้ครับต่อมาอีกคำหนึงครับ もมสโกชิโมสโกชิคำว,ว่าโมก็คืออีกหรือว่าแล้วก็ได้แต่ในที่นี้แปลว่าอีกครับสโกชิก็คือนิดนิดหน่อยหน่อยนิดหน่อยโมสโกชิจะแปลว่าอะไรระหว่างอีกนิดอีกหน่อยหรือนิดหน่อยแล้วอันไหนดูเข้ามาก,กว่า,าก็ต้องเป็นอีกนิดอีกหน่อยนั่นเองครับโมสโกชิแปลว่าอีกนิดอีกหน่อย คำนี้ก็ใช้บ่อยอย่างเช่นเวลาเล่นเกมแล้วติดติดลมก็โมสก็ฉ os ี่อาอแบบเดี๋ยวเล่นอีกนิดนึงอันนี้ไม่ควรอย่างยิงถ้ำรู้สึกว่าต้องตัวเองตัวเองเริ่มคิดว่าโมสก็ฉี่เนี่ยให้เลิกเล่นแล้วก็รีบไปนอนสาประมาณนี้อันนี้พูดกับตัวเองครับเพราะติดเกม <c oughs> ต่อมาคำว่าโมเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วโมเนี่ยนอกจากใช้กับรูปปฏิเสธแล้วถ้าใช้ว่าโมกับอะไรที่นิดๆหน่อยๆห,หรือว่า จำนวนครั้งหรือว่าของสิ่งของจำนวนสิ่งของอย่างนี้ก็จแะแปลว่าอีกอีกอีกถ้าอีกหนึ่งครั้งมยไก่มยไก่อีกหนึ่งครั้งอย่างนี้คํานี้วันก่อนผมไปเล่นกับลูกสาวของเพื่อนคนญี่ปุ่นแล้วเหมือนกับเล่นอะไรผาดโผ,ผแล้วเขาชอบมากเขาก็จะพูดกับผมว่ามยไก่ โมยไกลแปบลบว่าเอาอีกรอบหนึ่งเอาอีกรอบหนึ่งประมาณนี้โอ้โหเล่นจนเหนื่อยเลยครับต่อมาจะเป็นคำที่เราจะไปเจอในเรนชูซีหรือว่าแบบหัดซีครับมีคำว่าซาซาซาในที่นี้ในที่นี้เขาใช้ว่างั้นก็ประมาณนี้แบบใช้พูดชักชวนหรือว่าขยันขยออีกฝ่ายให้มาทำกิจกรรมด้วยกันอย่างเช่น เอาละไปกันเถอะในที่นี้ก็จะไปเจอในบบฝฟงหันสีครับก,ก็จะพูดว่าซาอิกิมาโชซาอิกิมาโชเอาละไปกันเถอะใช้พูดแบบเรียกรวมพลซาอิกิมาโชอย่างนี้แต่ว่าคำว่าซาเนี่ยให้รู้ไว้ก่อนนะว่ามันความหมายจะเปลี่ยนไปตามการออกเสียงครับก็คือตามนะเนื้ออารมณ์ที่ออกเสียงถ้าพูดว่าซา ซาอย่างนี้จะเห็นว่าเป็นเสียงที่ร่าเริงแล้วก็มีน้ำเสียงเชิญชวนมาทำด้วยกันน่าจะสนุกนะแต่ถ้าพูดว่าซาซาอันนี้คือไม่รู้ไม่รู้แปลว่าไม่รู้คือมีคนถามว่าโคดิชเตอร์าอันนี้คือแบบฉันไม่รู้ต่อมาอีกคำหนึ่งครับอ่ะดอะดอันนี้แปลว่าเอ๊ะหรือว่าอุ๊ยอย่างนี้ อะไรนะประมาณนี้เป็นอารมณ์แบบตกใจเอ๊ยเอ๊ะไม่อยู่หรอประมาณนี้ถ้าเอาไปใช้ในบทสนทนา,นานก็อาจจะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นแต่ว่าถ้าเวลาไปสอบบทสนทนากับอาจารย์สอนภาษาญ,ญี่ปุ่นเนี่ยก็อาจจะโดนหักคะแนนอันนี้คือประสบการณ์ตรงเพราะว่าตอนนั้นคุยกับอาจารย์คุยไปคุยมาแล้วก็โดนคําถามมาแล้วก็หลุดอะไรไปอย่างนี้ก็ อาจารย์ก็มากกว่าเลยพูดอารตอนที่โดนคําถามขึ้นมาอย่างนี้ครับก็อย่าให้มันติดปากก่อนละกันพูดที่ตามบทสนทนาในหนังสือไปก่อนน่าจะเซฟกว่าครับแต่คําว่าอารเนี่ยถ้าใช้ในชีวิตจริงเนี่ยก็จะประมาณว่าเอ๊ะไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรออะไรประมาณนี้จะแบบสมมติว่าเพิ่งมารู้ว่าอ้าวสองคนนั้นคบกันหรออาร ก็เอเพิ่งรู้ไม่รู้มาก่อนเลยประมาณนี้จะแบบเป็นธรรมชาติมากครับต่อมาเป็นไครวะที่เราเจอในบทนี้ครับเริ่มจากซิงโก้มิงเ e ะมังกัเตกุดาไซซิงโก o มิ n เกะมังก a นเตกุดาไซกรุณาเลี้ยวขวาตรงสัญญาณไฟจราจรนั่นครับอันนี้เมื่อวานเราเจอกันไปแล้วซิงโก o ชิงโงก็คือสัญญาณไฟจราจรมิงิเอะมิงิเอก็คือไปทางขวาม t ง k เต a ุด i ไซม g งะเต u ุด s ไซก็คือเลี้ยวครับการุณาเลี้ยวต่อมาโคเรเด o โอเนก s h i ชิมัสโคเรเด n โอเนก h i m ชิมแปลว่านี่ครับนี่ค่ะหรือถ้าเป็นภาษาไทยมากขึ้นก็จะเป็นเท่านี้นะครับเท่านี้ละค่ะใช้เวลาเรายื่นเงินครับ ต่อมาโอเจริโอเจริแปลว,ว่าเงินทอนครับแล้วก็มีชื่อสมมุติในตอนนี้อยู่หนึ่งชื่อนั่นก็คือมิโดริโจมิโดริโจแปลว,ว่าเมืองมิโดริครับทั้งหมดนี้ก็คือคำศัพท์ในบทที่14ของหนังสือมินนาโนะนิฮงโกครับ ใครที่ทวนคำศัพท์แล้วเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันถ้าใครยังไม่ได้ท่องก็ลองหยุดไว้ก่อนพอท่องแล้วค่อยมาทวนพร้อมกันก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านคำแปลภาษาไทยแล้วก็เว้นช่วงให้นึกคำแล้วก็จะเฉลยคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นนะครับเริ่มจากคำแรกไฟฟ้าแสงไฟเด้งกิเด้งกิเครื่องปรับอากาศ เอกรงเอกงหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตพาสปอร์ตพาสปอร์ตชื่อนามาัยนามาัยที่อยู่住所住所 แทนที่ชีสชซสเกลือชอิโอชีิโวน้ำตาลซาโตซาโตะโจ์คำถามหรือว่าปัญหาเรื่องยุ่งยากมองได มองได้คำตอบคตาคตาอบวิธีอ่านยอมิกาตะยอมิกาตะวิธีกาตะกาตะตรงไป มาซึ่งมาซึ่งช้าๆค่อยๆหรือว่าพักผ่อนตามสบายゆっくりゆっくりทันทีซึ่งซึ่งอีกครั้งมาตた มาตที่หลังภายหลังอ้าตัวเด็อตเดอีกนิดอีกหน่อยมうสกชิมอสกชิอีกมอ เอาละซาซาแต่อย่าลืมนะครับถ้าออกเสียงว่าซาแบบนี้แบบน้ำเสียงเบื่อ,อหน่อยก็คือไม่รู้แล้วก็ไม่ได้อยากรู้ด้วยเอ๊ะอุ๊ยใช้เวลาได้รับข้อมูลที่ไม่คาดคิดมาก่อนอะไรอะไร การุณาลเลี้ยวขวาตรงสัญญาณไฟจราจรนั่นครับชิงโก่วงิกิเอะมักเตะคุณซายชิงโก่วงิกิเอะมักเตะคุณซายนี่ครับนี่ค่ะใช้เวลายืดเงินโคเรเดโอเนกชิมัส ขอเรื่องขอร้องทอนおつりおรりแล้วถ้าคุณติดตามรายการให้จ a ป a n e s e นีมาตั้งแต่เอพิโซดที่1คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด3643คําคำและํำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการให้เจแปน e ิสกับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ p o d b e a นครับถ้าชื่นชอบรายการให้ Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับถ้าอยากพูดคุยก็ส่งข้อความเข้ามาได้ทาง Facebook ให้ j a แ a น e ิสคำว่าให้ภาษาไทยแล้วก็เจแป n นิสภาษาอังกฤษได้เลยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโชสวัสดีครับ